แม่งดิดูหน้าแม่งดิ โอ้โหถ้าผม กูละขึ้นเลยเฮียเด็กหน่อย ไอสัตว์อยู่ดูดี หนึ่งหนึ่งกับผมป้าผมก็บอกว่าไม่เอานะแม่งก็ด่าผมป๊อตผมกระจอกผมบอกว่าเออผมกระจอกผมสู้ไม่
อยากเห็นฝีมือเหรอจัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้หนู เดี๋ยวพี่จัดให้หนูวอนใช่ไหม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 ฮะต้องการ
不行啊。
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวจัดให้เด็กแม่งดิ ไอเวนอยู่ดีๆมาท้า1-1พูดคำหยาบใส่ผมด้วยนะโอ้โห เกินไปเด็กแบบเนี้ยใครเดี๋ยวอ๋อเลขห้องเลขห้องผมจำได้ผมบันทึกไว้อยู่เดี๋ยวก่อนเด็กหน่อยนี่เดี๋ยวเจอเล่นลิ้นนะ อ้าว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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน เฮียคุณนึกว่าเด็กที่ไหนเวน ทีมงานโอ้โห มึงลงทุนขนาดปลอมเฟซมาเลยเหรอ โอ้โหมึงสุดว่ะ มึงนับถือใจมึงจริงๆว่ะเดี๋ยวก่อนที่จัดให้แม่งกวนตีนไอ้เฮียเนี่ยหลอกผมเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอลินกับไอรินใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวพี่ ไอสัตว์บาวมึงว่าอลินกับอลินนะมึงอย่าหยิบตัวอื่นมานะถ้าหยิบตัวอื่นกู เดี๋ยวเจอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่าให้เจอนะถ้ามึงหยิบตัวอื่นมานะเดี๋ยวก่อนไปเจอกันในเกมเลยทุกคนแม่งไอ้เทียนี่ทีมงานมันกวนตีนนะไอ้คนเนี้ยมันกวนตีนนะ นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้วมึงอ่ะกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้เฮียนี่แม่งมันจะเกรียนเอาขนาดไหนวะ โอ้โหมึงหยิบฟอรินมา คิดอะไรอยู่เนี่ย พูดแรกๆอลินกับอลินมึงหยิบฟอรินมาเพื่ออะไร มึงเจอกู <laughs> กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วไอ้ที ตั้งแต่มึงจะเอา ลาดไอ้อะไรก็ไม่รู้เอาเฟซอะไรก็ไม่รู้มาปลอมเป็นมึงนะ ไอ้เป็นตะไล
ไอเวนอะไรเอ้ย ไอทีมงาน มึงทำไม จริงๆว่าจะจับ ทำไม อ้าวมึงตัวกูเมื่อกี้บอกว่ามึงเอาอะไรกับไอเลน มึงตัวกู กว่าแล้ว เกลียนไม่พอ มึงเกลียนไม่พอไง มึงเกลียนไม่พอไง สัตว์เอ้ย ขอหนึ่งหนึ่งดีไม่ได้ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยวะ มาดิมาดิเน็ตกูก็ช้าสลืดมึงไปไหนเอ้ยสเต็ปเหรอสเต็ปมึงดีเหรอสเต็ปมึงดีเหรอเฮ้อมึงมามึงมา มึงมา ไปไหนเฟิร์สบัต <laughs> มึงเอากูเหรอไอทีมงานมึงเอากูเหรอ มึงเอาใช่ไหม มึงวอนใช่ไหม อยู่ดีๆไม่เป็นมึงวอนใช่ไหม มึงวอนหาที่ได้ดีได้ดี ที่กูไล่ออกแม่งเลยไอ้บ่าว ของซับมาด้วยผมก็ลืมออกว่ะ ไม่เป็นไรผมอยากเข้าป้อมผมทำไมเนี่ย ได้มึงวอนหาที่ใช่ไหม มึงได้ มึงได้เดี๋ยวมึงเจอคอยอยู่มึงลำเป็นบอมึงลำเป็นบอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษเฮ้ยทีมงานขอโทษขอโทษไอ้บ้าวขอโทษอี ออกจากป้อมเลย มึงนะเกลียนไม่พอนะ แม่งเกลียนจริงด้วยทีมงานกู มึงไปกดอะไรกูมาเนี่ย ฮะ ไปกดอะไรมา โอ้แม่งเกลียนจัดเลยทีมงานกู นั่นนิสัยมาจากใครวะ โอ้โห ไล่ออกแม่งเลย มา เจ้ากับอเลนใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ทำไมตรงนี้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  มึงไปไหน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 มึงตายมึงแตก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 มึงจะไปใส่ มึงจะไปใส่ หิงมาหิงเกียนมาพอกะตันแม่งเลย หิงเกียนมาพอกะ หา มึงไปกดอะไรกูมาเนี่ย เฮ้ย เฮียแม่งไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยขอโทษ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  มึงไปกดอะไรกูมาเนี่ยโอ้ แม่งเกลียดจัดๆเลยอะ แรกก็ว่าอเลน แต่มึงเอาฟอร์เรนมาเนี่ย จิตใจมึงทำด้วยอะไร จิตใจมึงทำด้วยอะไร แล้วก็ กูว่าแล้วหลาดอะไรอะไรก็ไม่รู้ มึงจะเอาถึงใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหม ฮะมึงจะเอากูใช่ไหม มึงจะเอากูใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหมฮะมึงจะเอากูใช่ไหม มึงจะเอากูใช่ไหม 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 พิมพ์บอกกัน เล่นแบบนี้เลยเหรอ มึงเกรียนจัดๆอ่ะกูบอกเลยมึงเกรียนเลยอ่ะ มึงเกรียนจริงๆมึงเกรียนกูใช่ไหมมึงเกรียนกูใช่ไหม มึงเกรียนกูใช่ไหมมึงหนีไปไหน มึงเกรียนกูใช่ไหม เหลี่ยมเอ้ยเหลี่ยมจัดเลย กูเลยเหลี่ยมแม่งจัดเลยอะ สุดยอดมึงได้นิสัยมาจากใครวะโอ้ แม่งกูนึกว่าเด็กที่ไหนมาท้า ร้อยวันพันปีไม่เคยมาท้าแต่มึงมาท้ากูนี้กูนึกว่าใครโอ้โห อ้าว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  อยากเห็นฝีมือมึงอยากเห็นฝีมือกู อยากเห็นฝีมือกูเหรอจัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้หนู เดี๋ยวพี่จัดให้หนูวอนใช่ไหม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  ต้องการหรอต้องการหรอ อยากเห็นฝีมือเหรอได้ดี โอ้ได้เวลาเปิดบทก่อน มึงเกลียนแบบ ดีเอ้ย ฝากเล่นฟอร์เรนมาใหม่ป่ะก่อนมึงเปิดบทก่อนอะ แม่งอย่าเกลียนกู กูนึกว่าเด็กเกรียนที่ไหนมาท้าร้อยวันพันปีไม่เคยมาท้ากู แต่มึงนะมึงเนี่ยนะ ไอวินตราย มึงทำไมมึงทำไมมึงทำไมเปิดหมดก้อนเหรอเปิดหมดก้อนเหรอฮะฮะมึงเปิดหมดก้อนจริงๆเหรอ มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน มึงไปไหนมึงไปไหนป้อมแตกนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปไหนมึงไปไหน มึงเอากูจริงๆเหรอ เออขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ มึงยืนทำไม แม่งเกลียดแม่งเหลี่ยมจัดอะมึงอะแม่งเหลี่ยมเหลี่ยมจริงๆมึงอะ เดี๋ยวขอไปเอาเลือดก่อน ดี อะไรอะไร มึงทำไม เฮ้ยออกแต่เลือดด้วยกูไม่ออกให้มึงด้วยแต่เลือดอะกูไม่ออกด้วยไม่จำเป็นเล่นกับมึงไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องออกแต่เลือดหรอกกูไม่จำเป็น มันของไม่จำเป็นออกแต่เลือดมันไม่จำเป็น ฮะ ฮะ มันไม่จำเป็นหรอกเล่นกับมืออะไม่ต้องออกแต่เลือดหรอก จะเป็นได้ออกนี่ ไม่ได้ปะ เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเน็ตคอย เน็ตคอย อุ้ย เน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้ว่ะ แป๊บนึง เดี๋ยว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  เดี๋ยว กลับมาแล้วเน็ต เน็ตกูเป็นอะไรวะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเน็ต เอาอีกแล้ว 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 สุดจัด กูบอกเลย โอ้โหเน็ต เป็นอะไรเนี่ย โอ้โหป้อม ไอ้บ่าว เน็ตกูปิงเฉยๆ มาดิ เน็ตกูปิงเฉยๆมึงล่อกูซะเลยนะ ปลดหมดก็หรอปลดหมดก็หรอฮะมึงเปิดจริงๆเหรอนี่หมดก๊อตแล้วเหรอเพื่อนหมดก๊อตแล้วเหรอหมดก๊อตแล้วเหรอ หมดก๊อตแล้วเหรอฮะหมดก๊อตแล้วเหรอเนี่ยหมดก๊อตของมึงแล้วเหรอ ฮะ แม่งเอ้ย เหลี่ยมจัดอะเหลี่ยมจัดอะทีมงานกู เหลี่ยมจัดอะ โอ้โห เน็ตเน็ต เน็ตมึงก็สุดเกิน โอ้โหโอ้โห โอ้โหทุกคนอย่าว่าผมอ้าง คิดดูดิ แม่งเอ้ย สุดยอด กูจะแพ้เปล่าเนี่ย อยู่ไหน กูออกมาแล้วเพื่อน กูออกมาแล้วอ้าวเน็ตเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเน็ต เน็ตกูเอาอีกแล้ว มึงจะเท่ไปเลย เน็ตกูเพื่อนโอ้มึงจะเท่ไปไหนเน็ตกูโอ้โห โอ้ โอ้เน็ตโอ้เน็ตโอ้ชิตอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน็ตอะก็เน็ตอะ มึงดูดิคนดูดิ แม่งเอ้ย มันเป็นอะไรวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอเลือกก่อนเพื่อน ขอบคุณครับ อะไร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 มาดิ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  มาดิมาดิ อุ้ยเฮ้ยทำไมแม่งแรงจังวะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว แม่งแรงเกิน แม่งแรงเกิน แม่งแรงจริง แม่งแรงจริงๆ แม่งแรงเกิน มึงไป กูจบ กูจบ กูพูดแค่นี้แล้วกูจบ มึงกวนตีนกูใช่ไหม ฮะ มึงกวนตีนกูใช่ไหม กราบเท้ากู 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 เออ มึงทำไม ไอ้ทีมงาน อย่า อย่าอะไร อย่าอะไร เจอ เงี้ย มึงคิดเหรอ มึงเกรียนกูนะ มึงเกรียนกูก่อน กูไม่เอาตาสองก่อน ตานี้ตาเดียวพอแล้ว คิดจะเกรียนเหรอ เร็วไป 10 ปีน้อง โอ้ มาเกรียน CEO ใหญ่ของ I Meiyng มึงคิดได้ไง เน็ตกูช้า เน็ตกูปิงเป็นตั้งหลายรอบ มึงเฮ้ย ทีนี้อย่ามาซ่ากับพี่ อย่ามาปลอมเอาเฟซปลอมมาหลอกกูอีก ไอ้เวร กูก็ว่าอะไรอ่ะ มึงมา